แต่ว่าเอาคนในพักขึ้นมาคนส่วนใหญ่จะยอมรับไหมก็อีกเรื่องหนึ่งก็เปลี่ยนตัวนายกท่านก็ลาออกท่านรองนายกก็ขึ้นแทนหรือว่าไม่งั้นก็ให้เป็นการยุบสภาไปเลยแล้วก็แล้วก็ในช่วงนี้ก็มีรัฐบาลรักษาการอะไรมันสามารถทําได้หมดค่ะในแง่ในแง่ของประชาธิปไตยอะนะแต่ว่าเรามองในมุมชัว่วคนทั่วไปอะเรารู้สึกว่าการมีคลิปเสียงหลุดแบบนี้มันทําให้รัฐบาลหมดความชอบธรรม แล้วก็ฐานเสียงคนที่สนับสนุนหรือว่าอะไรใดๆก็ตามความเชื่อมั่นที่คนมีต่อรัฐบาลต่อท่าทีของรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหา mm. เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ยเรื่องความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันหายไปเลยนะการใช้คําพูดอะมันแบบว่าเออสงสารหลานน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไรบอกมาอะไรอย่างเงี้ยกองทัพเอ,อ่อไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราอะไรอย่างเงี้ยมัน โอ้ยแต่ละคำพูดมันไม่รู้สิถ้าเป็นเรารู้ึกว่าเฮียอะไรเนี่ยในฐานะประชาชนนะนี่พูดในฐานะประชาชนนะคะขอะแสดงความคิดเห็นในฐานะประชาชนหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวนั่งพูดเรื่องนี้แล้วกันนะคะโอเคก็นั่นแหละอะไรเด็ดตาอึ้งทุกคำใช่มันอึ้งทุกคำไงมันก็อึ้งทุกคำการกใช้ลักษณะของ ของคำพูดโดยท่าทีที่มันเป็นมันมันไม่รู้สิไม่รู้นะถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะรู้สึกว่าถ้าดิฉันเป็นตัวท่านนายกเองอะ่ะดิฉันจะให้ฝ่ายดิฉันจะมอบอำนาจให้ฝ่ายความมั่นคงเรามีรัฐมนตรีนี่ให้รัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเป็นคนกลางในการพูดคุยเราไม่พูดคุยเองเพราะว่าเรามีผลประโยชน์ในทางใดทางหนึ่งกับมีความสัมพันธ์ไม่ใช่เรียกว่าความผลประโยชน์แล้วกันนะอืม ว่าเดี๋ยวมาพูดเรื่องนี้กันดิฉันจะได้ไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคนผูอืมเดี๋ยวก็มีคนตัดไปอีกออาคุยเป็นเรื่องเปลาวเลยแล้วกันดิฉันจะได้ตัดคนที่ดิฉันไปเอง นี่ไงนั่งแล้วนี่ไงแป๊บหนึ่งสี่กำลังแบบอะไรใดๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมโอเคอย่างนี้ก็แล้วกันอ่าไม่ใช่เมื่อกี้ไงเมื่อกี้มีคนถามว่าเออถ้าสมมุติแบบท่านนายกประกาศลาออกหรือยุบสภาท่านอนุทินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหมซึ่ง มันก็ไม่แน่นอนนะคะแต่ว่าใดๆเลยอ่ะวิถีวิถีทางหรือวิธีการทางประชาธิปไตยที่มันทําได้อ่ะมันมีเยอะอันนี้มันก็อยู่ที่ตัวท่านนายกเองหรืออยู่ที่รัฐบาลเองจะประเมินการว่าควรจะทํำยังไงควรจะหาทางออกยังไงที่ทําให้ประชาชนรู้สึกว่าท่านแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องที่มันเกิดใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะคะเรื่องอ,อะไรอ่ะเรื่องการทูต เขามันจะมีเนาะเรื่องวัฒนธรรมการทูตอะไรเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเราจะไม่พูดเรื่องนั้นแต่เราจะพูดแค่ว่าพอมันมีคลิปเสียงออกมาอย่างเงี้ยแล้วท่านนายกก็ดันยอมรับว่าเป็นคลิปเสียงท่านจริงอะไรแบบเนี้ยท่านจะแสดงความรับผิดชอบยังไงเพราะว่าหลายคําพูดในบทสนทนานะคะหลายคําพูดในบทสนทนาต่อให้มันจะเป็นการสนทนาในทางลับซึ่งท่านอ้างว่าโดยปกติแล้วมันไม่มีผู้นาคนไหนเขาจะาคลิปเสียงมันเปิดมาเปิดไงแต่มันดันเป็นอีหุนดุย๋ยไงอีหุนดุย๋ยมันดัน มันดันมันดันหักเหลี่ยมท่านนายกก็แหละต้องพูดตามตรงอ่ะก็ไม่อยากจะพูดว่าท่านนายกไม่ทันเกมเขาหรืออะไรใดๆอ่ะนะอีฮุนดุยมันก็อาศัยความเก๋าเกมกว่าโดยที่มันไม่จําเป็นจะต้องแคร์และสนใจอะไรผู้นําของประเทศเราอยู่แล้วเพราะว่าการที่มันเอาคลิปเสียงออกมาเปิดแบบนี้มันก็มีแต่ผลดีกับมันไงมันก็ได้คะแนนนิยมใช่ไหมอ่ะตอนหลังมันก็โดนบุกเยอะไง คอมเมนต์ฝั่งคนไทยก็ไปถล่มมันเยอะอะไรมันเยอะมันก็คงแบบอ๋อโอเคมึงด่ากูเยอะใช่ไหมกูด่ามึงเยอะนี่เดี๋ยวกูอ่ะคลิปเปิดให้ดูว่ากูคุยกับนายกพวกมึงเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วมึงดูท่าทีของนายกมึงนะที่มีกับกูมันน่าจะประมาณนั้นแหละฟิลแบบไม่รู้นะต่อให้จะเป็นผู้นําระดับโลกผู้นําประเทศในความรู้สึกของดิฉันนะมนุษย์มันมีความอคติมันมีความอคติสี่อีฮุนดุยนี่ก็คงจะแบบเลือดขึ้นหน้าโกรธไงโกรธคอมเมนต์คนไทยไปคอมเมนต์มันเยอะมันก็ทาเปรู้สิ ดิฉันอันนี้ดิฉันดิฉันวิเคราะห์พูดแบบไม่รู้นะตามตามตามความรู้อันอัน,อ,นอันมีอยู่น้อยนิดของดิฉันนะฮะอืมเพราะดิฉันไม่ใช่คนตามตามการเมืองอีกุนดุยนี่ก็น่าจะโกรธก็เลยว่ามึงมาด่ากูเนี่ยมึงดูด้วยนะว่านาะยกมึงอะ่ะคุยกับกูว่าอะไรบ้างยังไงบ้างนี่มึงพวกมึงฟังกันไว้นะนั่นแหละยุให้ลำ ยุให้ลำตําให้รั่วใช่ไหมอ่ะดิฉันใช้คําถูกหรือเปล่าไม่รู้แหละเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นในในในสภาวะแบบเนี้ยที่เรามีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านแล้วเรามาตีกันเองเรามาตีกันเองมันเกิดมันเกิดความไม่มีเสถียรภาพไม่ว่าเสถียรภาพของรัฐบาลของกองทัพของประชาชนอะไรเนี้ยคนที่ได้ประโยชน์คือใครคะอีฮุนดุยได้คะ่ะพวกเราไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้นะอีฮุนดุยมันได้เต็มเต็มมันปล่อยให้เราตีกันเอง มันปล่อยให้เราตีกันเองไงเข้าใจไหมมันปล่อยให้พวกเราตีกันเองพวกมึงตีกันกูได้ประโยชน์อันนี้เราไม่พูดถึงในงแง่ว่าถ้าเกิดการรัฐประหงรัฐประหารอะไรเราก็ไม่มีความชอบทมในเวทีระดับโลกอีกอะไรอีกใช่ไหมคะใครได้ประโยชน์ใครอีหุนดุยได้ประโยชน์กับลูกมันมันก็ได้ประโยชน์เต็มที่มันได้ประโยชน์อย่างเต็มที่เลยเออนะคะอเห็นใจหลานด้วยอยากได้อะไรบอก อยากได้อะไรก็บอกมามันเหลี่ยมมันรอบจาดมันรอบจาดท่านนายกก็ไม่ทานอันนี้ถ้าพูดแบบว่าโอ้ไม่อยากจะพูดว่าเห็นใจท่านนายกเนาะแต่ว่าหลายคําที่ท่านนายกพูดมันมีปัญหาจริงๆนะในคลิปเตียงอันนั้นนะ่ะไม่ว่าจะท่านจะใช้คําพูดที่ว่าเออเห็นใจหลานเถอะมันไม่ได้ท่านไม่ใช่กําลังดิวการค้าอยู่เนาะโอเคตื่นก่อนอยู่ไม่ได้กําลังดิวการค้าส่วนตัวคนมันไม่ใช่เรื่องในตระกูลคูณในครอบครัวคุณ มันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ทางการค้าค่ะอันนี้มันคือผลประโยชน์ของประเทศชาติอยูโนโอเคการจะใช้คำการจะใช้คําพูดการเจราจาในลักษณะการทูดอะไรในะลักษณะที่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศอะมันต้องระมัดระวังอย่างมากที่สุดมันไม่ใช่มาพูดเรื่องลุงลุงหลานหลานมันไม่ใช่ค่ะไปขอความเห็นใจอะไรมันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ทางการค้าโนาะยูโน มันไม่ได้จะอีหุนดุยมันไม่ได้กําลังจะมาซื้อสับปะรดค่ะมันไม่ได้กําลังจะมาขอซื้อสับปะรดมันไม่ได้กําลังจะมาขอซื้อมันสับปะหลังถึงจะต้องไปเห็นใจมันตอนนี้มันยื่นสารสารโลกแล้วมันเจ้าดินแดนเพิ่มเติมมันคือการปกป้องอธิปไตยมันคือผลประโยชน์ของประเทศชาติซึ่งมันใหญ่โตมโหฬารมากคุณรับผิดชอบไม่ไหวหรอก แล้วคุณจะให้เขาว่ายังไงเวลาเขาพูดว่าตอนที่คนอื่นเป็นรัฐบาลไม่มีปัญหาแต่พอเป็นรัฐบาลฝั่งเนี้เพื่อเพื่อไทยนู่นนี่นั่นมาปัญหาเกิดก็แสดงว่าอะไรเขาไม่ได้เกรงใจคุณไงอีหุนดุยมันไม่ได้เกรงใจคุณไงมันเห็นคุณเป็นเด็กนะคะอันนี้พูดด้วยความเคารพท่านนายกนะเขามองคุณเป็นเด็กเป็นหลานอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะมันไม่ได้คุณคือประมุขฝ่ายบริหารนะคะ คุณเป็นประมุกฝ่ายบริหารนะคุณอยู่ในประเทศคือคุณคือนายกรัฐมนตรีคุณเป็นประมุกฝ่ายบริหารคุณมีอำนาจสั่งการทำนูน่นทำนี่ได้เยอะแยะคุณไม่ใช่อุ้งอิงที่เป็นลูกท่านนายกคุณต้องอยู่ต้องแบบเวลาอยู่จะแบบทำงานอนะอยู่ต้องจับหัวอยู่ก่อนนะว่าตอนนี้อยู่สวมหมวกอะไร ยู you ไม่ใช่หลานอีฮุนเซนยู you ไม่ได้สวมหมวกความเป็นหลานความมีสัมพันธ์หรือยูไม่ได้สวมหมวกความเป็นลูกท่านอดีตท,ท่านนายกท่านทักษิณทำไมไม่ใช่ยู you คือประมุขฝ่ายบริหารของประเทศค่ะยู you แบกศักดิ์ศรีแบกเกียรติยศของประเทศค่ะนอกจากการแบกหน้าแบกตาของยูเองแล้วก็คือยูแบกเกียรติยศเกียรติภูมิของประเทศค่ะแบกความคาดหวังของประชาชน เวลาที่อยู่ไปทําอะไรแบบนี้แล้วเขมรนมันหัวเราะเยาะเนี่ยเขาไม่ได้หัวเราะเยาะคุณนะคะเขาหัวเราะเยาะประเทศเพราะอยู่แบกเกียรติยศของประเทศเกียรติยศเกียรติภูมิของประเทศค่ะเพราะฉะนั้นอยู่ต้องระมัดระวังอยู่ต้องระมัดระวังนะคะ มันไม่ใช่เรื่องธุรกิจในครอบครัวในตระกูลโอเคความสัมพันธ์ส่วนความสัมพันธ์ไม่ได้บอกว่านายกรัฐนมนตรีไม่มีสิทธิ์มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับใครอะไรใดๆนั้นแต่ถ้ามียิ่งต้องระมัดระวังอย่างที่ดิฉันพูดไงว่าถ้าสมมติแบบเคสแบบนี้ท่านนายกตัดสินใจจะทําอะไรหรือจะพูดจะคุยอะไรมันจะเป็นเรื่องที่มันลําบากใจด้วยความที่ท่านนายกท่านมีความสัมพันธ์ส่วนตัว กับผู้นําในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งกําลังเป็นปัญหากับเราท่านนายกก็ต้องให้คนอื่นที่เป็นคนกลางเข้าไปทําท่านนายกต้องไม่ทําไม่ทําด้วยตัวเองไม่ใช่ต่อสายอะไรตัวเองเนี้ยต้องไม่ทําต้องระมัดระวังทางการทูตทางการคุยทางอะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องระมัดระวังให้คนกลางให้รัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงไปสิไม่ไรไม่รู้อ่ะท่านควบด้วยหรือเปล่าดิฉันก็ไม่รู้ว่ะแต่ถ้าท่านควบท่านก็ต้องให้คนอื่น่ะไปทําให้รัฐมนตรีท่านอื่นไปทํา ที่ตัวท่านน่ะจะต้องไม่ไปเกี่ยวข้องเองเพราะว่าด้วยภาพลักษณ์ท่านที่มันมีความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่งั้นท่านจะไปปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติได้ไงท่านพูดอะไรท่านก็ต้องเกรงใจเขาใช่ไหมล่ะเวลาท่านพูดท่านอะไรท่านก็ต้องเกรงใจเขาอะเพราะว่าเขามีศักเป็นลุงท่านน่ะไม่รู้ว่าเป็นลุงหรือเป็นเป็นไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าท่านนักสินกับกับอีหุนดุยใครแก่ว่ากันดีฉันไม่รู้แต่ท่านมีศักเป็นหลานเขาว่า ท่านมีศักดิ์เป็นหลานเขาว่ามันไม่ได้นะคะอันตรายนะคะแล้วความเชื่อมั่นเสถียรภาพมันไม่มีตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่จากคนที่เขาเคยมีความคาดหวังนะคะอันนี้ดิฉันพูดดิฉันไม่พูดแทนใครเอาอย่างตัวดิฉันเองก็แล้วกันดิฉันอะ ดิฉันตึกมาเป็นชาวบ้านคนหนึ่งและดิฉันมีติดมีเสียงเข้าคนอื่นดิฉันก็มีความคาดหวังและมีความเชื่อมั่นเออดีแล้วที่เรามีรัฐบาลจากการเลือกตั้งแล้วก็คาดหวังว่ารัฐบาลจากการเลือกตั้งจะมีวิสัยทัศน์ที่ดีมีการทํางานที่ดีเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติได้เวลาไปประชุมระดับโลกหรืออะไรใดๆก็ดูมีเกียรตินะคะทุกคนต้อนรับขับสู้เพราะเป็นรัฐบาลที่มีอามาจากการเลือกตั้ง ใช่ไหมคะทุกคนก็คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นประเทศก็จะเดินหน้าต่อไปได้ทำงานได้รัฐบาลมีเสถียรภาพนู่นนี่นั่นแต่พอแต่พอมีเคสแบบเนี้แต่พอมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเคสชายแดนเนี่ยกับกับขเขมรเนี่ยกับอีฮุนดุยเนี่ยหลายๆลายคนนะดิฉันมั่นใจนะไม่ใช่แค่ดิฉันเหล่าหลายๆคนที่เขาอาจจะเคยมีความเชื่อมั่นในในตัวคุณในพรรคคุณเนี่ยหายไปเลย มันหายไปเลยแล้วแล้วท่านอย่าไปพูดว่าทหารที่ทหารทําแบบนี้เขาเท่เขาอะไรมันอยู่ที่ท่านเองค่ะที่จริงท่านสามารถเรียกคะแนนเสียงจากเรื่องนี้ได้เยอะมากจากเรื่องประเด็นเรื่องชายแดนเนี่ยถ้าท่านฟังเสียงของนักปาดฟังเสียงของฟรานมันคงทํางานร่วมกับทหารแท็กทีมกับทหารทํางานดีๆจับมือกันท่านจะได้คะแนนเสียงเยอะมากแต่นี่ท่านขออนุญาตใช้คำสุขไม่สุภาพท่านเสือกไม่ทําไง ท่านไม่ทําอะไรที่มันเป็นมติของเสียงส่วนใหญ่ไม่ใช่มติในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าการไปลงคะแนนหรือก่อนท่านไม่ยุคนี้มันมีโซเชียลอะแล้วท่านนายกท่านก็เป็นคนเล่นโซเชียลอะท่านก็ไปสํารวจความเห็นของชาวบ้านในโซเชียลก็ได้ว่าเขามองเคสนี้แบบไหนเขาต้องการอะไรบางทีอะมันไม่ใช่ทำไมต้องมาทําประชามติกันนู่นนี่นั่นหรอเป็นนายกท่านต้องแบบหูตาว่องไวอะ แล้วถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ท่านก็ใช้โซเชียลมันเป็นประโยชน์สิสำรวจความเห็นว่าคนส่วนใหญ่เขามองรัฐบาลกับเรื่องนี้ยังไงเขาไม่พอพอใจท่านแบบไหนยังไงท่านก็ดูดูความคิดเห็นดูทิศทางของประชาชนและก็ดําเนินนโยบายหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรโดยการที่โดยการที่รับฟังแล้วก็เคารพมติเสียงของคนส่วนใหญ่ที่เขาอยากให้มันเป็นแบบนั้นแต่ท่านไม่ทํา ท่านไม่ทำแต่ทหารเขาทำไงทหารเขาทหารเขามีไม่รู้ตีทหารเขามีหน้าที่ของเขาชัดเจนเข <im itates noise> ้าใจไหมทางคนทหารเนาะเขาไม่ได้อะไรเขาแค่รู้สึกว่าอ้าวหน้าที่ทหารอะอย่างท่านแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยท่านก็มีหน้าที่คือท่านต้องป,ปกป้องอธิปไตยเขาก็ชัดเจนเขาก็ทํางานตามอุดมการณ์ของเขาชัดเจนเข <im S 2> าไม่ได้ทําอะไรเกินหน้าที่นะคะท่านแม่ทัพท่านก็ไม่ได้ทําอะไรเกินหน้าที่หน้าที่ของท่านแค่ท่านรู้สึกว่า หน้าที่ของท่านคือท่านต้องปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติมันเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดก่อนเรื่องอื่นคืออธิปไตยและความมั่นคงท่านก็ต้องปกป้องไม่ใช่ไปโอนอ่อนแล้วทําให้เราสูญเสียดินแดนหรืออะไรใดๆอีกท่านก็ทําไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ไม่ใช่ว่าท่านไม่ฟังเสียงของรัฐบาลนะของรัฐบาลซึ่งถือว่าเป็นนายท่านจะไม่ต้องฟังเห็นมีการไปประชุมประชุมอะไรกันนะท่านก่อับฟัง แต่ว่าใดๆคือเขาก็มีหน้าที่ชัดเจนว่าเขาก็ต้องปกป้องอธิปไตยและประเทศชาติเข้าใจไหมล่ะแล้วท่านจะไปบอกว่าอ๋อที่เขาออกมาแอคชั่นแบบนี้แล้วทําให้เขาเท่ไม่ใช่เพียงเที่ยวว่าท่านไม่ทําสิ่งที่ท่านควรทำการการรับฟังมติเสียงคนส่วนใหญ่ กันและฟังมติเสียงคนส่วนใหญ่ของคนในประเทศและพยายามดําเนินนโยบายอะไรก็ได้ที่คนในประเทศรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยท่านที่ท่านนายกท่านทำอ่ะท่านกําลังปกป้องผลประโยชน์ของประเทศนะถ้าท่านทำคนก็จะเห็นใจท่านก็เหมือนมีภาพที่คนน่ะตอนแรกคนก็ด่าท่านเยอะมากดาาดาดาดเพราะเขารู้สึกว่ามีแค่ทหารน่ะที่ออกมาแอคชั่นออกมาแบบชัดเจนแนวทางชัดเจนว่าไม่ไม่ให้ ไม่ให้ลุกล้ำไม่ได้เราไม่ถอยถ้ามึงไม่ถอยก็ว่าไม่ถอยปิดด่านก็ปิดด่านตัดน้ำตัดไฟก็ตัดน้ำตัดไฟประกาศกฎอายการสึกก็คือประกาศไม่ให้ไม่ได้เขาชัดเจนไงแต่ท่านไม่ชัดเจนอ่ะแต่ท่านกลับไม่ชัดเจนแต่ด่านเขาทำงานชัดเจนท่านก็เสียคะแนนตอนแรกคนด่าท่านเยอะแยะมากมายไปหมดจนตอนหลังที่มีการไปประชุมที่บ้านอะไรนะพิษณุโลกหรืออะไรที่ฉันจำไม่ได้ขอโทษนะคะจำชื่อบ้านไม่ได้ พี่เอาผอบอเหล่าทัพเอาอะไรไปประชุมกันแล้วมีเสถียรภาพทํางานร่วมกันเออคะแนนเริ่มกลับมานิดหนึ่งคะแนนเริ่มกลับมานิดหนึ่งเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นผู้คนแบบเอออย่างงี้ที่อยากเห็นแบบนี้เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งทะเลาะกาันตอนนี้จับมือกันก่อนท่านนายกจับมือกักบผอบอเหล่าทัพทํางานและปกป้องรักษาธิปไตยของประเทศไม่ยอมรับอํานาจสารโลกอะไรก็ว่าไปทําให้มันเต็มที่คนก็เออเริ่มเออเริ่มกลับมามีความเชื่อมั่น อยากให้โอกาสอยากให้นายกทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่พอมีคลิปเสียงไปหมดเลยเออเขาไม่ใช่ฝังเขาไม่ใช่ฝั่งเดียวกับพวกเราพวกใครคะท่านพูดแบบนี้ท่านก็เตียแต้มแล้วท่านพูดกับใครเพราะว่าทหารเขามีหน้าที่ชัดเจนเขาทําหน้าที่ปกป้องอธิปไตยถ้ากับเรื่องนี้นะเรื่องการปกป้องอธิปไตยอะ่ะ อันนี้เราไม่ได้พูดในเวอร์ชั่นของการที่ทหารเข้ามายุ่งกับการเมืองนะซึ่งอันนั้นนะดิฉันคิดว่าหลายคนเขาแบ่งแยกได้ดิฉันก็ยังแบ่งแยกได้ต่อให้ดิฉันจะสนับสนุนทหารขนาดไหนในการที่ปกป้องอธิปไตยนก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทหารท,ทารัฐประหารนะคะไม่ได้ต้องการนะดิฉันก็ยังตัดทานในระบอบประชาธิปไตยเชื่อมัน่นแต่ว่าถ้าเป็นประเด็นเนี้ยเคสเนี้ยเคสการปกป้องดินแดนเคสอะไรแบบเนี้ยดิฉันอยู่ฝั่งทหารคะ่ะดิฉันอยู่ฝั่งทหารคะ่ะ และการที่ท่านมาบอกว่าไม่ได้ฝั่งเดียวกับพวกเราพวกใครเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาอยู่กับทหารและท่านจะเป็นศัตรูกับทหารไม่พอท่านจะเป็นศัตรูกับประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งร้อยทั้งร้อยในเรื่องการปกป้องอธิปไตยเขาต้องเข้าข้างทหารอยู่แล้วใครจะไปอยู่ฝั่งท่านมันเหมือนการที่ท่านทําฆ่าตัวเองอ่ะที่ฉันไม่อยากจะพูดแบบนั้นแต่ที่นรู้สึกว่าไม่ฉลาดเลยไม่มีความฉลาดอะไรเลยอะ่ะท่านจะเป็นศัตรูกับทหารท่านก็เหนื่อยแล้วนะ ดิฉันจะ,จะมาเป็นศัตรูกับคนทั้งประเทศอีกเหรอเพราะเคสนี้ไม่มีใครอยู่ฝั่งท่านหรอกใครเขาจะไปอยู่ฝั่งท่านเอาถ้าท่านฟังดิฉันนะคะท่านนายกอ่ะดิฉันไม่รู้แหละว่าเตจดิฉันจะเอาคลิปไปลงใครอยู่ฝั่งท่านนายกนะเปิดให้ท่านนายกฟังทีเอา้าเทศให้เอาบุญก็ได้อันนี้พูดจากใจของคนที่แบบกลางๆเลยนะท่านดําเนินนโยบายผิดพลาดมากค่ะยุบสับสียงเดีย๋ยวดิฉันแนะนําถ้าท่านลําบากใจ ท่านลำบากใจโดยตัวของท่านเองท่านไม่เอาคนกลางเข้าไปแก้ปัญหาท่านจะแก้ปัญหาเองและแก้ปัญหาภายใต้ความสัมพันธ์ของตระกูลของครอบครัวความสัมพันธ์ส่วนตัวพังแน่นอนถ้าแก้ปัญหาภายใต้ความสัมพันธ์ส่วนตัวของตระกูลของครอบครัวพังตัวท่านพังพ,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 พินาดย่อยยับแน่และเนรละนาดไม่มีใครอยู่ข้างท่านค่ะดิฉันเตือนเลยยกเว้นว่าท่านตั้งคนกลางไปแล้วให้แก้แล้วท่านพร้อมซัพพอร์ตท่านไม่ยุ่ง าไม่เห็นกับความส่วนตัวไม่กลัวว่าอีหุนดุย๋ยมันจะโกรธท่านยังไงก็ตามถ้าท่านไม่เกรงใจมันเหมือนที่มันไม่เกรงใจท่านหน้าง่ายจะตายฮาท่านต้องไม่เกรงใจอีหุนดุ๋ยเหมือนที่มันไม่เกรงใจท่านเลยมันเห็นท่านเป็นเด็กท่านนายกท่านต้องตื่นก่อนภาษากระเทย ท่านก็ดีนะท่านสนับสนิทฉันชอบพาที่ท่านแบบสนับสนุนใน LGBT สมรสเท่าเทียมอะไรนู้นนะท่านฟังเสียงกระเทยเถอะค่ะถ้าท่านทราบสนับสนุนกระเทยจริงๆฟังเสียงกระเทยเถอะค่ะกระเทยออกมาให้ความเห็นแล้วฟังเสียงกระเทยเออท่านต้องเลิกเกงใจอีฮุนดุ๋ยเหมือนที่มันไม่เกงใจท่านค่ะท่านก็รู้ท่านก็พูดเองท่านให้สัมภาษณ์ท่านบอกว่าเนี่ยเขาอะไรอะ เขาอะไรนะเขาทําเพราะเขาเรียกคะแนนนิยมเอาก็รู้นี่ก็รู้ทั้งรู้ก็ยังจะไปเป็นหมากให้เขาก็รู้ทั้งรู้แต่ยังจะไปเป็นหมากให้เขาไปเป็นไปเป็นตัวตลกในใสายตาเขายวมีคลิปยาวออกมาอีกไม่รู้อะไรอีกนะท่านพังถ้าบริหารไม่ได้สวยจบสวยๆเลยท่านแสดง power ไปให้คนจดจําก็ยังดีนะเอาไปด้วยตัวเองอย่างเงี้ยเอาลาออก เอาคนอื่นในพักขึ้นมาเป็นรักษาการหรือประกาศยุบสภาไปเลยท่านอย่าไปดูถูกดูแคลนความเดือดดานใจของผู้คนนะคะเรื่องชาติมันเรื่องใหญ่มากนะท่านที่ฉันอยากเตือนท่านนะคะด้วยความเป็นกันลยาณมิตรเลยเรื่องชาติเรื่องใหญ่มากไอสิ่งที่น่ากลัวคือท่านต้องระวังว่าคนที่มันรักท่านกับเกียดท่านมันจะจับมือกันจับมือกันแล้วมันจะ ขับสายไล่ส่งท่านอะท่านระวังให้ดีนะคะถ้าไม่มีประเด็นเนี้ยโอเคเสียงแบบเสียงซับพอร์ตท่านอะไรท่านเอาพูดตรงๆในทางการเมืองเพราะคนเกลียดพักส้มเยอะคนเกลียดพักส้มเยอะเขาก็จึงรู้สึกว่าโอเคได้เพื่อไทยมาก็ไม่เป็นไรว่าแต่เอาส้มอะกูไม่เอาดิฉันไม่ได้บอกว่าดิฉันเข้าข้างใครนะอันนี้ดิฉันวิเคราะห์การเมืองเฉยๆที่คนเขาที่คนเขาซัพพอร์ตท่านหรือว่าอะไรใดๆท่านเพราะเขารู้สึกว่า เอาแดงดีกว่าเอาส้มตอนนี้การเมืองไทยมันเป็นแบบนี้เอาแดงดีกว่าเอาส้มแต่ถ้าท่านทําอย่างนี้นะอีคนที่มันเคยเกลียดส้มมันก็จะจับมือกับอีส้มแล้วมันก็ถีบท่านออกไปเพราะชาติระวังนะคะชาติมาเป็นที่หนึ่งชาติศาสตร์กษัตริย์ชาติส,าตสําสคัญที่สุดเลยชาติเป็นเรื่องใหญ่มากท่านอย่าไปดูแคน ท่านอย่าไปดูแค้นนะคะท่านพักเรื่องนี้เลยท่านไม่ต้องไปจัดการด้วยตัวเองเลยท่านให้คนคนกลางเข้าไปทํางานท่านให้คนกลางเข้าไปทํางานและลืมเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวลืมว่าอีหุนดุยี่มันเคยเป็นท่านเคยเป็นหลานมันอะลืมไปเลยว่าท่านเคยเป็นหลานมันเพราะนี่คือเวทีระดับประเทศท่านอยู่ในฐานะเป็น เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะไม่ใช่เป็นหลานของอีฮุนเซนแค่ถ้าท่านคิดด้วยไมซ์เซตว่าท่านเป็นหลานอีฮุนเซนก็จบแล้วท่านจะไม่มีทางปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้เพราะท่านจะต้องเกรงใจมันถ้าท่านยังมีไมซ์เซตว่าท่านคือหลานมันะจบท่านไม่ต้องไปคุยเรื่องนี้ปัญหาเรื่องนี้มันใหญ่เกินตัวท่านไปเยอะมากท่านต้องคิดว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศเวลาท่านเวลาท่านอยู่ในธรรมเนียบท่านบริหาร จัดการแก้ไขปัญหาอะไรท่านมีเกียรต,ต,ติภูมิมีความเป็นนายกคะท่านไม่ใช่ท่านไม่ใช่หลานสาวของใครโดยเฉพาะของอีพวกหอกข้างแค่ไม่ใช่หลานของอีพวกหอกข้างแค่ค่ะถ้ายังมองว่าตัวเองเป็นหลานของพวกหอกข้างแค่ที่จะคอยมาแบบเตี้ยมคอยมาแบบจะมาแบบอะไรอะ่ะอะไรอะ่ะขโมยอันนั้นขโมยอันนี้ ถ้ายังเข้าข้างพวกขโมยหัวเค้นอยู่ท่านก็ไม่มีใครซัพพอร์ตท่านหรอกดิฉันพูดด้วยความจริงใจนะถ้าท่านยังถ้าท่านยังเห็นแก่พวกขโมยหัวเค้นอยู่นะไม่มีใครซัพพอร์ตท่านหรอกค่ะเหนื่อยท่านเหนื่อยแล้วค่ะท่านนายกดิฉันพูดแค่นี้แหละนะยุบสภาไปเถอะยุบสภาไปซะหรือไม่ก็อันดับแรกเลยนะที่ทําได้คือหนึ่งเปลี่ยนคนพูดคุยเรื่องนี้ เป็นคนพูดคุยเรื่องนี้ท่านต้องไม่คุยเองไม่ต้องไปยุ่งเลยกับปัญหาเรื่องนี้ต่างการในฐานะท่านนายกรัฐมนตรีและให้คนที่เป็นคนกลางจริงๆมีบารมีจริงๆคุยและท่านต้องไม่มีการพูดคุยในทางลับใดๆกับอีฮุนดุยอีห้ามมีเด็ดขาดมันอาจจะพอกู้ความเชื่อมั่นมาได้บ้างแต่อาจจะยากนิดนึงกับสองท่านลาออกเลยสองท่านลาออก แสดงสปีริตเลยโอเคถ้าเป็นต่างประเทศนะที่ฉันว,ว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะมันเป็นเรื่องความมั่นคงนะคะท่านหลายประโยคของท่านอนะ่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องความมั่นคงเลยนะท่านมองว่ากองทัพไม่ใช่พวกพวกเราเนี่ยกองทัพไม่ใช่พวกเราหนึ่งอยากได้อะไรบอกหนึ่งหลานหนึ่งเนี่ยสามอันเนี้ยคีย์เวิร์ดสามอันเนี้ยค่อนข้างหนักมากเป็นเรื่องความมั่นคงเลยนะท่านต้องแสดงความรับผิดชอบ นะคะไม่มีใครไว้วางใจท่านนะคะท่านไม่ต้องไปรอให้ท่านไม่ต้องไปรอ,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 อให้สอสอในสภาไม่ไว้วางใจท่านนะคะท่านสํารวจความเห็นได้เลยประชาชนตอนนี้ทักเท่าไหร่ที่ไว้วางใจท่านอยู่มีไม่ใช่ว่าไม่มีหรอกคนที่เป็นชื่นชอบยังไงมันชื่นชอบก็มีมมีคนมาคอมเมนต์เพจดิฉันอยู่แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ไว้วางใจท่านในการบริหารราชการแผ่นดินแล้วค่ะประชาชนส่วนใหญ่นะคะแล้วออกแล่คนอื่นเข้ามาทําแทนที่ดูเขาดูมี ไม่อยากจะพูดนะไม่อยากจะอันนี้เข้าใจแหละว่าว่าท่านนายกก็บางอย่างท่านหลายท่านเรื่องเรืองอะไรเรื่องท่านทําดีแล้วท่านต้องแบกอะไรเยอะแต่ควรเอาคนที่มีมีพรรษาเอาใช้แบบพระและเอาคนที่มีพรรษาการที่แก่กว่าท่านนายกมาทํางานเรื่องนี้เถอดคะ่ะ